สวัสดีค่ะทุกคน มากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันอังคารที่ 13 กรกฎาคม นะคะ วันนี้คือ วันที่ เรานะคะชาวมีตัง ต้องมาถอนเงินออกจากระบบกันนะคะทุกคน วันนี้วันอังคารจะมีปุ่มถอนเงินเกิดขึ้นให้เรานะคะ เมื่อเราเข้ามาแอปของเรานะคะ ลิงก์ของเรา เราเข้ามาที่กระเป๋าเงินนะคะ ตรงนี้นะ เข้ามาที่กระเป๋าเงินแล้วสังเกตนะคะทุกคนปกตินะ ทุกวันวันอื่นๆจะไม่มีปุ่มถอนเงินตรงนี้ให้กับเรา แต่วันนี้ค่ะวันอังคารนะคะ สามารถมาถอนเงินของรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาได้นะคะ รอบอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ผ่านมาถึงวันอาทิตย์ ที่ผ่านมานะคะ คือตัดรอบ1อาทิตย์นะคะ ยอดนะคะ ยอดทั้งอาทิตย์ของโค้ชเลย อาทิตย์ที่แล้วก็คือ 1,710 บาท ยอดนี้ก็จะหัก ภาษีณที่จ่ายแล้วนะคะทุกคน 5% นะคะ บริษัทหักให้เรียบร้อยแล้ววงเงินที่ใช้ได้คืออะไร มาดูนะคะ วงเงินที่ใช้ได้หมายถึง เมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้โค้ชมีรายได้มาเข้ามา 600 นะคะ เข้ามา 600 ก็หัก 5% ไป ก็จะได้ 570 เนาะ บวกกับ 1,710 กับ 570 ก็จะเป็น 2,280 นะคะ อันนี้คือยอดนี้นะ จะเป็นยอดหมายถึงระบบจะแจ้งให้เราว่ายอดใช้ได้ แต่นะวันนี้ถ้าจะถอนได้จริงๆ คือจะถอนยอดนี้นะคะ ยอด 1,710 บาท เราไปดูประวัติการเงินของเรานะ นิดนึง เนี่ยนะคะ สัปดาห์นี้หมายถึงถ้ายอดตรงนี้ค่ะ สัปดาห์นี้มีเท่าไหร่นะคะ ก็จะตัดยอดวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็เราจะสามารถถอนได้วันอังคารหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดรวมนะ ยอดรวมทั้งหมดเห็นไหม นะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะว่ามีการเงินเข้าระบบเมื่อไหร่กี่ทุ่มเนาะ กี่โมงอะไรเงี้ย ยอดเท่าไหร่ ยอด 475 นี่จาก 500 นะ ลบ 5% นะคะทุกคน คือ 5% คือภาษีนะที่จ่ายทางบริษัทหักให้เราเรียบร้อยนะ เพราะของเราเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มีการหักเสียภาษีเรียบร้อยนะ ครั้งแรกที่โค้ชถอนเลย เมื่อวันที่ 22 มิถุนาก็วันที่บริษัทเปิดเนาะให้ถอนได้ เราโค้ชจะได้อยู่ 1,520 บาทนะคะ เข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะ และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันที่ 6 ก็ถอนได้ 1,710 บาท และวันนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็ พอดีมันเลื่อนขึ้นไม่ได้หน้าจอมันติดเนาะก็จะได้อีก 1,710 บาทนะ มาเรามาถอนเงินกันนะคะ โอเคนะคะกดปุ่มถอนเงินจะมีจำนวนให้เราสามารถถอนได้นะแล้วก็กดถอนใส่จำนวนตัวเลขไปนะคะทุกคน 1710 นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วเราก็มายืนยันการถอน กดนะคะกดยืนยันการถอนตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะบอกว่า เขาก็จะถามเราอีกว่าให้ยืนยันการถอนไหมแล้วก็กดตกลงนะคะ กดตกลง ก็จะ success แบบนี้อุ้ย จะ success นะคะแล้วก็เรียบร้อยนะ เรามาดูตรงกระเป๋าเงินใหม่นะ เห็นไหมยอดตรงนี้จะหายไปแล้วนะคะทุกคนยอดตรงนี้จะหายไป 1,710 บาทจะเหลือวงเงินที่จะสามารถถอนได้อาทิตย์อังคารหน้านะคะ570 บาทนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็ เดี๋ยวมาติดตามนะคะว่าวันศุกร์ จะมาทำรูปให้ดูนะคะว่าเงินเข้ากี่โมงนะคะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ